แวะมาฟังเสียงธรรมชาติข้างๆทางรถไฟค่ะ พอดีวันนี้ตั้งใจว่าจะมาดู นี่ ตำลึงฝรั่งนะคะ มันมียอดแหละแต่ว่ามันเข้าไม่ได้มันรกมากเลยทุกคนดูสิ เขายังไม่มาทำความสะอาดยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลยรกมาก กลัวงูค่ะไม่กล้าเข้าหรอก โอ้ย อันนี้ก็เป็น อันเนี้ยยอดเนี้ยเป็นดอกแครฝรั่งค่ะแต่ว่าดอกมันร่วงหมดแล้วแหละมันแก่แล้วนี่นะ ไม่มีดอกอันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่เขาก็จะไม่มีดอกนะคะ นี่อยู่ข้างทาง ใกล้ๆไม่ไกลบ้านเท่าไหร่หรอกก็ ประมาณหนึ่ง ประมาณยี่สิบนาทีขับรถลงมาจากบ้านเนาะ นี่ก็จอดรถไว้ตรงนี้นี่ รถตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนี่ก็เป็นสะพานที่มาจอดประจำนะคะ โหยว่าจะมาดูตำลึง ตำลึงไปผัดใส่ไข่แต่ว่าไม่มีเลยไม่ใช่ไม่มีหรอกมัน อันนี้มันมีอยู่แต่ว่ามันรก มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆก่อนค่ะเผื่อมัน ตำลึงหรือว่าลูกโปโลนะคะ ลูกโปโล ก็คือผักยอดเบียร์นั่นแหละ ผักที่เขายอดที่เขาเอา เอาดอกมันนะไป ดอกหรือผลก็ไม่รู้ไปเป็นส่วนผสมในการ ไปเป็นเชื้อนะคะในการผลิตเบียร์นั่นแหละนะ มันจะนุ่มๆลูกโปโลนะคะ เกิดเยอะมากทางภาคใต้ของประเทศอิตาลีนะเขาจะทำเป็น มีฟาร์มมีอะไรละเป็นสวนเลยนะ ที่นี่ก็มีแบบพันธุ์ของ ชนิดว่า ป่านะคะลูกโปโลผักป่าเนาะ มันไม่ได้ปลูกเป็นสวนแต่ว่ามันรสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อยเหมือนที่เขา เขาปลูกในสวนนะ เดี๋ยวจะเดินไปดูให้สุดทางเลย มันมีแต่ยอดมันไม่ค่อยงาม เนี่ย ยอด ยอดผอมๆนะ ลูกโปโลนะคะ มันจะมีขึ้นตามเสานี่นะเยอะมาก่อนเนี่ย ตามรั้วเนี่ย ลวดหนามมันมีเยอะอยู่แต่ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าโน้นเดี๋ยวเดินไปให้ถึงข้างหน้านะ เวลาตอนนี้เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะเดินไปดูผักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับบ้านไปทำกับข้าวให้ ให้ลูกให้สามีแล้ว ทำข้าวเที่ยง โอ้ แดดออกค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะแดดออกตอนเช้าๆเหมือนกับว่าฝนจะตกแต่ว่าพอ สายๆมาตอนนี้ เกือบสิบเอ็ด